สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านหัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรคคุณเศรษฐา ทวีสิน ท่านสส อดีตสส และสที่ร่วมอุดมการณ์ที่เคารพทุกท่านค่ะ ที่ดิฉันพูดว่าผู้ร่วมอุดมการณ์ดิฉันหมายถึงผู้ที่ฝักใฝ่ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเข้ามาทำการเมืองด้วยความรัก ความใส่ใจ ที่ทุ่มเทที่พร้อมจะทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นนโยบายต่อจากนี้ที่ดิฉันจะบอกจะตอกย้ำความที่เราตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขมีความกินดีอยู่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมค่ะ นโยบายต่อจากนี้ จะแสดงให้เห็นว่าเราคิดใหญ่เพราะเราทำเป็นค่ะ ที่เราต้องคิดใหญ่เพราะว่าหลังจากรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาจนถึงรัฐประหารอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อย ประเทศขาดความต่อเนื่องค่ะของการพัฒนาของการบริหารอย่างมียุทธศาสตร์ และคนที่เสียเปรียบที่สุดนั่นก็คือคนที่เกิดใน Generation Z หรือคนที่เกิดในปีคศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาเกิดมาได้เก้าขวบก็มีการปฏิวัติแล้ว ปฏิวัติรัฐประหารหนึ่งรอบ เรียนยังไม่ทันจบก็เกิดรัฐประหารอีกรอบค่ะ พอเรียนจบไม่ทันไรก็เข้าสู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า ไม่พอมีสงครามยูเครนรัสเซีย ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างจีนและอเมริกา ในขณะที่ผ่านมารัฐบาล แปด ปีที่ผ่านมาที่มีโอกาสบริหารประเทศ ขาดวิสัยทัศน์ไม่รู้เท่าทันเศรษฐกิจโลกตามเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ทันค่ะ บริหารประเทศที่ผ่านมาเป็นแบบวันต่อวันไม่เข้าใจความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ปัญหาจึงสะสมมาเรื่อยๆไม่ได้รับการแก้ไข ทางโครงสร้างเศรษฐกิจและทางทางการเมืองก็อ่อนแอลงมากค่ะ นอกจากหนี้ของประเทศแล้วก็ยังมีหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มมากขึ้นไปทุกที่พี่น้องเป็นหนี้เป็นสินต้องกู้ยืมทั้งในระบบและนอกระบบค่ะ ในตอนนี้ยังไม่นับเรื่องของช่องว่างของรายได้หรือที่เรียกว่า income gap ที่ตอนนี้ประเทศของเราสูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลกค่ะต้องขอบอกเลยว่าถ้าเราไม่คิดใหญ่เอาไม่อยู่จริงๆค่ะ วันนี้พรรคเพื่อไทยได้เชิญผู้สมัครทั้ง สี่ร้อย เขตมาก็เพื่อให้ดิฉันและคุณเศรษฐาได้บอกเล่านโยบายต่างๆที่ทางพรรคเพื่อไทยคิดกรรมการบริหารพรรคช่วยกันระดมความคิดให้ท่านได้นำไปปราศัยได้นำไปบอกเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังค่ะว่าเรามีความตั้งใจอย่างไรมีแนวคิดอย่างไรที่จะทำให้ประเทศชาติดีขึ้นที่จะเอานโยบายต่างๆมาตอบโจทย์ปัญหาที่พี่น้องประชาชนเจอสะสมมาแปดปีค่ะ และแน่นอนค่ะประโยชน์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนโดยตรงพรรคการเมืองของเราเป็นพรรคที่รักษาวินัยในเรื่องของการเงินการคลังของประเทศเพื่อเราจะได้มีการคลังของประเทศที่ยั่งยืนและมั่นคงค่ะ ดิฉันขอพูดถึงนโยบายที่จะประกาศใหม่ในวันนี้ก่อนค่ะให้ทุกท่านได้เข้าใจวิธีคิดให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าเป็นมายังไงเพื่อจะอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้
สวัสดีคุณตะวันรุ่งนะครับ
ส่วนนโยบายเดิมๆที่เคยประกาศไปแล้วทางพรรคจะแจกเป็นแผ่นพับ
สวัสดีแฟนรายการทุกท่านนะครับ เสียงชัดเจนดีไหมครับ
ให้ท่านได้ไปศึกษาเพิ่มเติมต่อแล้วก็แน่นอนค่ะเมื่อพบเจอกันในพรรคก็สามารถ
ฝากแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊ง
แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เช่นกัน
แพทองธาร ชินวัตรลูกสาวท่านนายกทักษิณกำลังพูดถึงนโยบายครับ
นโยบายแรกค่ะ เราจะพูดถึงนโยบายที่ช่วยลดช่องว่างของรายได้ income gap ของประชาชน
นโยบายแก้จนลดช่องว่างของรายได้
ท่านรู้หรือเปล่าคะว่าอัตราการเติบโตของรายได้ของคนไทยต่อหัว ของคนไทยนี่นะโตช้าที่สุดในอาเซียนยกเว้นบรูไนค่ะ เราโตเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประเทศเวียดนามโตถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สรุปแล้วรายได้ต่อหัวของคนไทย มีอัตราเงินมีอัตราโตน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อทำให้คนไทยมีรายได้น้อยต้องมีชีวิตอยู่ อย่างร้อนแค้น
ขอบคุณนะครับ คุณตะวันรุ่ง
ถึงแม้ว่าจะมีการลงทะเบียนคนจน
และ รายงาน
และรัฐได้จ่ายเงินบางส่วนเพื่อชดเชยแต่ก็
เสียงให้ได้
ไม่เพียงพอค่ะ
ทราบ
ไม่เพียงพอที่คนไทยจะหา ข้าวดีๆอาหารดีๆหรือน้ำดื่มที่สะอาดทานค่ะอันนี้พรรคเพื่อไทยทนไม่ได้ที่ทำให้คนไทยไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่อย่างร้อนแค้นพรรคเพื่อไทยทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ ความยากจนเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้อยากจนนะคะเขาไม่ได้อยากมีหนี้มีสินเขาไม่ได้อยากตื่นขึ้นมาและวางแผนอนาคตลูกหลานไม่ได้ เขาต้องการจะมีอนาคตต้องการส่งลูกเรียนดีๆแต่ทำไม่ได้ด้วยภายใต้การบริหารของรัฐบาลเช่นนี้ค่ะ จนเขาต้องกลายเป็นคนจน จี ดี พี ของประเทศก็เลยไม่ขยับขึ้นก็ทำให้เป็นตัวถ่วงซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากเป็นค่ะ ดังนั้นเราจึงมีนโยบายที่จะอุ้มเขาขึ้นแน่นอนค่ะ นโยบายต่างๆที่เคยเสนอไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าแรงหกร้อยบาทหรือว่าจะเป็นหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพหรือหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เคยได้กล่าวไปแต่นโยบายเหล่านี้จะต้องใช้เวลาเพื่อจะให้ถึงเป้าหมายเราจึงเริ่มอยากจะให้ความช่วยเหลือทันที
แต่กรณี
นั่นก็คือ
ที่
สำรวจครอบครัวที่มีรายได้
ดำเนินการได้ สำเร็จ
ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาท ครอบครัวที่มีรายได้น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเราจะช่วยเหลือทันทีเพื่อที่จะลดช่องว่างทางรายได้และทำให้คนที่อยู่ฐานบนของรายได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากการบริโภคและเงินหมุนเวียนรัฐเองก็จะสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นประชานิยมแต่ความจริงแล้วมันก็คือการยกระดับ จี ดี พี ทั้งประเทศเงินที่จะใช้มาก็มาจากภาษีที่รัฐสามารถเก็บได้เพิ่มขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเราจะสำรวจว่าครอบครัวใดที่มีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทเราจะให้ความช่วยเหลือทันทีค่ะ
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
นโยบายที่สองดิฉันขอพูดในฐานะที่เป็นประธาน ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมนะคะเราจะมีบล็อกเชนหับและ FinTech Center ของอาเซียนท่านตัวแทนพรรคทั้งหลายคงจำกันได้นะคะว่าเราตอนที่ก่อนจะถูกรัฐประหารเราเคยหวังจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของอาเซียนแต่แน่นอนค่ะเราได้แพ้สิงคโปร์ไปแล้วตอนนั้นก็คือไม่ทันค่ะ แต่โลกข้างหน้าฟินเทคคือการกระจายอำนาจทางการเงินเพราะการเงินที่มีธนาคารใหญ่เป็นศูนย์กลางอีกต่ออีกต่อไปข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำเรื่องนี้ภายในวันนี้ที่เราได้อำนาจรัฐบาลเราก็ต้องเป็นประเทศที่พึ่งพาคนอื่นต่อไป เราก็จะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาช้าต่อไปค่ะ ในเรื่องของบล็อกเชนที่ดิฉันได้เดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้พยายามอธิบายให้พี่น้องประชาชนฟังนะคะแต่แน่นอนเราจะมีรายละเอียดลึกลงไปกว่านี้อีกเพื่อขยายความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนค่ะ บล็อกเชนจะเป็นโครงข่ายที่สำคัญที่จะทำให้ฟินเทคเติบโตได้ และตัวของบล็อกเชนเองจะทำให้คนจากทั่วโลกระดมทุนมาที่เมืองไทย เริ่มระดมทุนได้โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี หรือว่าสตาร์ทอัพทั้งหลายการระดมทุนให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรจะได้ไม่ต้องไปกู้ยืมถึงเวลานาล้มก็จะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินค่ะ และแน่นอนค่ะผู้ที่มีความสามารถทางศิลปะหรือว่าการออกแบบต่างๆก็จะสามารถมีช่องทางในการขายงานของตัวเองไปได้รอบโลกให้ทุกคนได้เห็นมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะเรารู้สึกว่ายังไม่เข้าใจไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันก็เคยไม่เข้าใจมาก่อนค่ะเราก็เรียนรู้ได้และสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันง่ายค่ะง่ายเหมือนกันที่ทุกท่านเคยได้ใช้แอปธนาคารนั่นแหละเหมือนการที่เราเข้าไปแชทไปคุยใน Facebook หรือแอปต่างๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะมันจะง่ายแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ นโยบายที่สามที่จะเน้นย้ำและสำคัญมากๆนั่นก็คือนโยบายเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ โปรดทราบนะคะเพื่อไทยมาแล้วเราจะลดระดับความอันตรายให้รวดเร็วที่สุดค่ะ เราจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเราจะไม่โทษพี่น้องประชาชนเราจะให้การศึกษาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความร่วมมือซึ่งกันและกันค่ะ ท่านรู้ไหมคะแผนที่ที่เขาถ่ายรูปลงมาของนาซาเห็นประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านเป็นจุดสีแดงๆเต็มไปหมดนั่นคือเกิดจากการเผาป่าทำไร่เลื่อนลอย เราจึงต้องแก้ไขปัญหานี้โดยการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านให้ชัดเจนเพราะเขาก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกับเราทำอะไรระหว่างกันได้บ้างเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหานี้ค่ะ เราจะเชิญชวนไม่ให้เกษตรกรเผาตอข้าวด้วยการให้ชลประทานปล่อยน้ำหลังเก็บเกี่ยวเพื่อให้ตอข้าวเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็รักษาหน้าดินให้กับชาวนาค่ะ รวมไปถึงการเผาอ้อยเราจะให้โรงงานน้ำตาลลงทุนตัดอ้อยและเผากลบแทนการเผาแน่นอนค่ะในเรื่องของรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเราจะออกกฎหมาย limit เรื่องของควันพิษเพื่อที่จะได้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันและลดมลภาวะลงค่ะ หลังจากนี้ก็จะเริ่ม ก้าวเข้าสู่การใช้รถแบบไม่ปล่อย pollution ไม่ปล่อยควันพิษไปถึงการใช้รถไฟฟ้าและเราก็จะสามารถจูงใจคนให้เปลี่ยนการใช้รถนั้นไปเรื่องด้วยการใช้ด้วยการใช้เรื่องของภาษีจูงใจ แล้วก็เราจะเปลี่ยนเครื่องจักรที่ปล่อยมลภาวะให้เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เครื่องจักรเหล่านั้นหมดไปอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อจากนี้นะคะจะมีนโยบายที่สำคัญที่จะประกาศเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบโดยคุณเศรษฐา ทวีสินค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ เรามีนโยบายที่จะประกาศอีกมากมายที่จะโดนใจประชาชนแต่ดิฉันคงจะไม่สามารถอธิบายนโยบายทั้งหมดได้ก็ขอให้ศึกษาจากแผ่นพับที่พรรคเพื่อไทยแจกนะคะแต่ทุกคนมั่นใจได้ค่ะว่าพรรคเพื่อไทยห่วงใยประชาชนเรารักประชาชนด้วยใจจริงเราอยากให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากให้ลูกหลานโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ดีมีการศึกษาที่ดี และตัวของผู้ใหญ่เองก็จะได้รับการดูแลจากระบบสาธารณสุขที่ดี มีการบริหารบริการที่เปิดกว้าง มีการมีโอกาสในการทำมาหากินอย่างเป็นธรรม ระบบราชการก็จะถูกปรับปรุงค่ะ ให้มีความโปร่งใส ทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้หน่วยบริการของราชการต่างๆรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ และแน่นอนค่ะในตัวของข้าราชการเราก็จะดูแลเขาให้เขามีแรงและกำลังในการรับใช้ประเทศต่อไปและก็มีความสุขมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเช่นกันค่ะ ท่านผู้สมัคร ทั้ง สี่ร้อย เขตคะ ในวันนี้การเลือกตั้งคือการแข่งขันค่ะ การแข่งขันเพื่อให้ประชาชน มีความไว้ใจในตัวท่าน ความสามารถในการที่จะทำให้ประชาชนไว้ใจท่านได้ นั่นก็คือความจริงใจ ที่ท่านพร้อมที่จะทำเพื่อประชาชนด้วย แท้จริงค่ะ ถ้าเราไม่เอาความไว้ไว้ใจความจริงใจเข้าแลกประชาชนจะรับรู้รับรู้สิ่งนี้ได้ และเราก็จะไม่ชนะการเลือกตั้งค่ะ พี่น้องคะ สุดท้ายนี้ ดิฉัน ขอให้ ทุกทุกท่าน ได้ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย ชนะใจของประชาชนอย่างมากมาย ดิฉัน ขอให้ประเทศไทย มีพรรคเพื่อไทย ที่จริงใจ รักประชาชนอย่างแท้จริงมาดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ
โอ้ยอด สุดยอดครับ
และเราจะมาร่วมกันแก้ปัญหาที่สะสมมาแปดปี ให้เบาบางและหายไปในที่สุดค่ะ